คีมเก่าเป็นสนิมอ้าไม่ออก สนิมกินจนอ้าไม่ออกแบบนี้ เคลอะเลยครับ ในวันนี้ทางช่องวิถีไทย p.channel จะมาช่วยทุกท่านแก้ปัญหาถ้าคีมที่บ้านของเราเป็นสนิมและอ้าไม่ออกแบบนี้นะครับ แนวทางง่ายๆเราลองทำแบบนี้ดูก่อนครับ ใช้ค้อนทุบลงไปตรงกลางตรงรอยต่อบริเวณนี้นะครับ แล้วลองอ้าดู ถ้ายังอ้าไม่ออกนะครับเรามาทำแบบนี้กันดีกว่าครับ เรานำคีมที่อ้าไม่ออก มาเผาไฟกันเลยครับและทิ้งไว้ประมาณห้านาทีเดี๋ยวหลังจากห้านาทีไปแล้วเราจะกลับมาดูกันอีกทีและนำไปทำอีกอย่างหนึ่งครับ เมื่อครบห้านาทีแล้วเราปิดไฟกันเลยครับและไปทำแบบนี้กันต่อ นำคีมที่เผาไฟนำมาจุ่มน้ำกันเลยครับ แล้วเรานำมาวางไว้ด้านนอกนำค้อนเหล็กมาตีกันเลยครับ ตีเข้าไปตรงกลางตรงรอยต่อ แล้วลองขยับคีมดูครับ เห็นไหมครับคีมของเราอ้าออกแล้วครับเรานำไปแช่น้ำอีกรอบ แล้วลองขยับดู เห็นไหมครับคีมของเรากลับมาใช้งานได้อีกครั้งเราไม่ต้องทิ้งคีมเก่าๆที่เป็นสนิมอีกต่อไปแล้วครับเมื่อยังขยับไม่ได้เยอะเรานำค้อนมาทุบตรงกลางอีกรอบหนึ่งครับ และคลิปนี้ถ้าท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้นะครับ และคลิปนี้เป็นอีกหนึ่งแนวทางในการแก้ปัญหาคีมเก่าๆใช้ไม่ได้แล้วเราทำแบบนี้คีมของเราจะกลับมาใช้งานได้อีกครั้งหนึ่งครับและคลิปนี้นะครับผมหวังว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์ในการแก้ปัญหาคีมเก่าๆที่อ้าไม่ออกเราทำแบบนี้กันเลยครับคีมของเราจะกลับมาใช้งานได้อีกหนึ่งครั้งนะครับ และคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องวิถีไทย p.channel ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ จากวิถีไทย p.channel ครับผม ถ้าคีมที่บ้านเป็นขี้สนิมแบบนี้นะครับ เราลองทำแบบนี้ได้เลยครับ เราอย่าไปทิ้ง และเมื่อเราทำแบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เรานำไปตากแดดให้แห้ง แล้วเรานำน้ำมันมาชโลม คีมของเราจะใช้ได้อีกยาวนานเลยครับ